ความคืบหน้าล่าสุด ศาลมุกดาหารสั่งจำคุกลุงพล ประทุษร้าย นักข่าว 2 เดือน ปรับ 10,000 บาท 28 ตุลาคม 64 ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ศาลนัดฟังคำสั่ง พิพากษา คดีที่พนักงานอัยการ เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาจำเลย ในความผิดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัว ว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย จากกรณีที่วันที่ 19 มกราคม 64 นายชัยพลวิภาจำเลย เข้าแย่งไมค์สื่อดิจิตอลทีวีช่อง 34 AMARIN TV ซึ่งผู้สื่อข่าวช่องดังกล่าว พยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ หลังจากนั้นได้โผเข้าใส่ก่อนทุบหลัง2 ครั้ง พร้อมกับผลักไหล่ ก่อนจะพยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออก ชั้นพิจารณาจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว จึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 309 วรรคแรก 391 เป็นการกระทำกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 2 เดือน ปรับ 10,000 บาท จำเลยรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก 1 เดือน และปรับ 5,000 บาท พิเคราะห์ผลการชันสูตร บาดแผลผู้เสียหายแล้ว ไม่ปรากฏอันตรายร้ายแรง และจำเลยได้ลุแก่โทษ ด้วยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาล จึงให้โอกาสแก่จำเลย โดยรอการลงโทษ จำคุกมีกำหนด 1 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 และ 30 ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษ จำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษในคดีอื่น ในคดีดังกล่าวยังไม่มีคำพิพากษา จึงยกคำขอในส่วนนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงพลทำบุญด้วยความสบายใจ ปกติลุงพลสวดมนต์ทำบุญและแจกของคนถูกน้ำท่วม วันนี้จะไปทอดกฐิน วัดที่ 4 อนุโมทนาสาธุ ความสบายใจของลุงกับป้าเริ่มเกิดขึ้นเมื่อมาดามลาเต้นำคลิปนายซอนายแม่ มาเปิดเผยเมื่อ 3 เดือนก่อน ความมั่นใจของลุงเกี่ยวกับคลิปมีมากขึ้นถึงขีดสุดเข้าใจว่าคงได้ดูคลิปจนจบ แล้ว กำลังใจนี้ ทำให้ลุงหมดกังวล หน้าตาสดใสทำงานเปิดบริษัท แจกของทำบุญคลิปที่มาดามร่วมทำมามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนน่าเชื่อถือมากเพราะว่า 1. คลิปนี้ทำโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงใหญ่ เท่าคนใส่ร้ายลุง จึงไม่ต้องกล่าวหาว่าผู้ใหญ่ทำผิดเพราะช่วยนายซอที่เป็นคนร้าย จำไว้หน้าที่จับตำรวจคือตำรวจแต่ตำรวจก็ไม่กล้าจับตำรวจที่ทำดีและทำเรื่องจริง 2. นายซอทำงานที่กกอกหลายเดือนย่อมมีคนรู้จักมากและต่างก็จำเสียงได้เขาพูดความจริงจนคนร่วมทำผิดเช่นนายแม่นายพ่อไม่กล้าแก้ตัว หรือโต้ตอบใดๆ 3. FC ลุงส่วนใหญ่เชื่อเรื่องนี้คนไม่เชื่อมีน้อยส่วนคนนอกกลุ่ม ไม่กี่คนกลัวเสียผลประโยชน์ถ้าลุงหลุดคดีง่ายๆจึงพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของคลิปนี้ ทั้งที่ส่วนลึกของพวกก็คือเชื่อ 4. ผู้ใหญ่หลายองค์กรต่างได้ดูคลิปแล้วว่าเรื่องจริงใจจึงสั่นระทึก จะหาทางออกทางลงอย่างไรดีเพราะคนทำผิดใหญ่ๆทั้งนั้น 5. ลิ้วล้อฝ่ายตรงข้ามลุง ที่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ ก็ได้ข่าวว่า คลิปเรื่องจริงจึงต้องปิดปากอยู่เงียบๆ 6. ผู้ใหญ่ที่ทำคลิป เขาใหญ่เท่าตำรวจ จึงไม่ต้องทำนายซอมาส่ง ตำรวจ 7. เรื่องนายซอเกิดขึ้นหลังจากลุงพลถูกจับแล้ว1 เดือน จะต่อว่ามาดามไม่นำนายซอมาแสดงเพื่อลุงจะได้ไม่ถูกจับไม่ได้ขั้นตอนนี้อยู่ที่ความสนใจของทนายแล้ว แม่ดูลูกวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วเห็นลูกหกล้มเอง แม้กล่าวหาว่าเพื่อน ลูกผลักแน่ๆ เช่นเดียวกับอัยการและผู้พิพากษาที่ดูคลิปนายซอจนจบ 9. ลุงพลไม่ได้ทำผิด อย่างมีคลิปเห็นคนทำผิดชัดเจนลุงจึงสบายใจมีกำลังใจทำงานด้วยรอยยิ้มเพื่อนๆควรให้กำลังใจมาดามสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ดิฉันว่าดราม่านกแสกพกบัตรเสือกไปวุ่นวายในครอบครัวของชัยพล และยายแตนคงไม่จบง่ายๆเพราะนอกจากจะลามปามไปว่าครอบครัวยายแตน เตะชัยพลเข้าคุกแล้วไลฟ์ล่าสุดช่องยมทูตนกแสกอย่าเอาลูกสองคนของชัยพล มาเป็นตัวประกัน พูดให้ชัยพลเลือกตัดไฟแต่ต้นลม เพื่อเห็นแก่ลูกทั้งสองที่ฉันไม่รู้ความหมายลึกๆว่าตัดไฟแต่ต้นลมนั้นไฟหมายถึงแค่ครอบครัวยายแตนหรือนกแสกจะหมายถึง ตัวยายแตนเองด้วย มันอดคิดไม่ได้เพราะเคยมีแชทในกลุ่มไลน์ช่องแฉสิแชนแนลสมาชิก เคยพูดกันว่าอยากให้ชัยพลเลิกกับยายแตนเพราะคำพูดทำนองนี้ของนกแสก และสมุนนั่นแหละที่ก้ำเกินยายแตน ลุงมงคลถึงได้ออกมาพูดตรงๆชัดๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าบางที นะ ก็สงสัยว่า FC ชัยพลทนได้ยังไงที่ให้คนปิดหน้ามาทำลายครอบครัวชัยพลหากเป็น FC จริงต้องเป็นเดือดเป็นร้อนสิไม่ว่าเขาจะด่าป้าแตนหรือน้องทั้งสองคนพูดถูกไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่ายังตัดคลิปมายืนยันไม่ได้นะคะต้องรอให้มันพร่ามจบก่อนถัดมานะครับบอกว่า ตาพลน่ะเลือกลูกกับเมียอยู่แล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่รู้จะไปยุ่งเรื่องในครอบครัวเขาทำไม ต่อแค่นี้น่ะเขาก็แย่อยู่แล้ว คนนอกไม่สมควรอย่างยิ่งถัดมานะครับบอกว่า ซอยคลิปออกมาครับ คนแบบนี้น่ะต้องประจานถัดมานะครับบอกว่าชัยพลควรเลือกออกมาพูด ห้ามนกแสกวุ่นวายชีวิตได้แล้วถัดมานะครับบอกว่าชัยพล ยังไม่กล้าพูดหรอกค่ะกลัวกระแสเนรคุณนกแสกมันหว่านไว้เยอะ ว่ามันมีบุญคุณเป็นคีย์แมนของเรื่องนี้ถัดมานะครับบอกว่า แวะไปฟังตอนป้าอ่อนมาให้กำลังใจ นกแสกพอดี จีบปากจีบคอถัดมานะครับบอกว่า ถ้าลุงน่ะออกมาพูดชัดๆและปกป้องครอบครัวทุกช่อง ทางนกแสกไม่มีทางไปแทะไปเล็มค่ะ FC จริงๆน่ะเขาก็ช่วยไม่ได้ ถ้าลุงพลน่ะ ยังจุดๆอยู่ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทนายตั้มเคยบอกว่าผมสงสารป้าจัง ที่ต้องมาโดนด่ามากมายดิฉันอยากบอกทนายตั้มว่าเราก็ไม่ต่างกันหรอก ทนายตั้มน่ะ ก็รู้อดรู้ทนให้เขาเมาส์กันสนุกปาก ใช้เวลาใช้หลักความถูกต้องพิสูจน์ตัวเองช้ามากแต่ก็ทน ป้าก็เช่นกัน ความหยาบคายของคนอย่างมุนี ลาเต้ หรือธนันไม่ได้ทำให้ป้ากลายเป็นคนเลวร้าย ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร เรายังคงเป็นตัวเราไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลง ตามปากใคร แต่ลาเต้มุนีธนันหรือเจ้าปู่ ถ้ามันจะเลวอยู่แล้วก็เรื่องของมันหิ้ว แต่ละคนกล้ามาก กล้าเอาสิ้นเมียมาห่มกาก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า รู้ว่าพี่บุหลันและทีมทนายตั้มมีความอดทนสูงมาก คนปากชั่วๆมาด่าทอลามไปถึงครอบครัว พวกพี่ยังมีความอดทน พวกเรารู้พวกเราเห็น ขอบคุณพี่บุหลันมากๆ ขอบคุณพี่ที่มีความมีอุดมการณ์ที่จะกระชากหน้ากากคนชั่วๆให้สังคมได้รับรู้ สังคมของเราจะได้สูงขึ้น ขอบคุณจากใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า กอดกอดนะป้า ทั้งทนายและทีมงานเสียสละมาก ถัดมานะครับบอกว่า ผ่านซองไม้จับไอ้เถยมาได้ ป้าก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ตอนสู้กับมันน่ะ มีใครรู้บ้าง พ่อแก่ๆของป้าตกใจแทบสิ้นสติ ลูกสาวโดนหมายเรียก ลือไปทั้งหมู่บ้าน ขนาดตำรวจยังตกใจ ว่าไปมีเรื่องอะไรกับคนดังระดับนี้ได้ยังไง ป้าบอกทุกคนว่า ขอเป็นตัวเอง ไม่ต้องกลัวแทนนะ ป้าสู้สุดใจ ตอนไอ้จุดๆๆมันออกมาออกอากาศจะฟ้องป้า เพื่อนป้าที่เป็นมีสามีเป็นนายพลแชทมาทันที มึงต้องการความช่วยเหลือไหม กูพร้อมมาก ป้าผ่านมาแล้วทุกอย่าง กลัวกับกระจอก ขี้คุก อย่างจุดๆๆหนีหมายจับ อย่างอีจุดๆๆน่ะทำไมคะ ถ้าเรามีความจริงเป็นอาวุธ ศึกไหนๆเราชนะได้หมดค่ะ